สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มารีวิวนะคะ การใช้สินค้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ขอนำเสนอมากเลยค่ะ ได้ทั้งไฟปาร์ตี้นะคะ และที่สำคัญที่สุดคือได้เป็นลำโพง MP3 เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธหรือนะคะสาย USB ได้อ่ะให้ดูนิดนึงนี่นะคะบลูทูธ หรือ USB ได้นะคะ ใช่นะคะ ในกล่องของเราก็จะมีหนึ่งเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ให้หนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ รีโมทคอนโทรลนะคะ ตัวนี้เป็น Memory Card นะคะ ข้อก่อนใช้ต้องบอกลูกค้าไว้ก่อนนะคะบางคนว่าเอ๊ะรีโมทเสียหรือเปล่าอะไรเสียหรือเปล่า คืออย่าลืมดึงตัวนี้นะคะ แผ่นตัวนี้ออกก่อน ถ้าไม่ดึงนี่คือ มันก็จะวิ่งไม่ได้นะคะ ตัวนี้นะ ดึงออกคือสามารถเล่นไฟได้หลายโหมดนะคะ จะให้ค้างหรือเล่นตามจังหวะเพลงก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นระบบ auto run นะคะ คือเราไม่ต้องทำอะไร เขาก็จะดิ้นตามจังหวะเพลงอยู่แล้วนะคะหรือจะลองเชื่อมต่อกับบลูทูธให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นบลูทูธโทรศัพท์เนาะค่ะ มาเชื่อมต่อให้ดู ง่ายๆเลยก็กดเข้าไปที่บลูทูธนะคะ ตัวนี้เชื่อมไว้แล้วนะคะเขาจะขึ้นคำว่าตัวนี้นะคะดูหน้าจอหน่อย ตัวนี้นะคะ ก็กดเชื่อมต่อเข้าไปนะคะเขาก็จะเชื่อมต่อกับตัวนี้โดยอัตโนมัติของเขาเลยเดี๋ยวเราลองไปเปิดเพลงดูนะคะ นี่จะใช้เพลงของ YouTube เนาะ เปิดดูนะ อันนี้ ดูซิจะดิ้นตามจังหวะเพลงไหม ดูนะคะ ดูซิ นี่ไหม
แต่ก่อนก็ตัวคนเดียว
มีทั้งแสงสีเสียงค่ะครบเห็นไหมคะ <laughs> ราคาก็เบาๆไม่แพงค่ะ ได้ทั้งเครื่องเล่น MP3 ไฟปาร์ตี้ในตัวเห็นไหมคะเห็นไหมน้องหมายังชอบเลย <laughs> ยิ่งซื้อเยอะยิ่งมีเรทราคาส่งนะคะ ของสินค้าของเรานะคะนำเข้านะคะ แล้วก็เป็นสินค้าจากโรงงานโดยตรงได้รับมาตรฐานนะคะ ถ้าสนใจยังไงสั่งซื้อได้